ห้าเองเหรอ ขอสักสิบได้ปะ
ต้อง ห้า คะแนนเต็มอยู่แล้วครับผม
ให้เต็มห้าเลยดีมากๆครับ
ให้ห้าค่ะ
ผมให้ห้าคะแนนเต็มเลยครับ สี่จุดห้า ได้ไหม
อยากได้กล้อง
ให้ห้าเลยครับ
ห้าจุดห้า
อันไว้สักแบบ สี่จุดห้า ก่อน เพราะเรายังมี Ultra อยู่อีก
ให้ห้าเลยหกเลย ให้เกินเลย
วันนี้มีงานด่วนพิเศษครับ ก็คือทาง Huawei นะครับก็เชิญพี่เล้งนะไปร่วมงานวันนี้นะครับเป็นงาน Awakening Song Wat ก็ไปดูสิว่าเจ้า Huawei Pura 80 Pro ที่ตอนนี้คนร่ำลือกันนักร่ำลือกันหนาว่ามันเป็นตัวที่เจ๋งสุดในโลกตอนนี้นะ ไปดูว่าจริงหรือเปล่านะครับ พี่ก็อยากรู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปสัมผัสกันนะว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยตกลงมันดีจริงไหมแล้วมันเจ๋งแค่ไหนไปดูกันครับ และตอนนี้ Huawei Pura 80 Pro ก็อยู่ในมือพี่เล้งนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูว่าเจ้ากล้องตัวนี้มันเด็ดจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่าไปดูกันครับ
อันดับแรกพี่เล้งอยากให้ดูในเรื่องของการซูมของเลนส์ของตัว Huawei ตัวนี้ก่อนนะครับ ดูความ smooth นะครับนี่ wide ไป หนึ่ง เอ็กซ์ ไป สอง เอ็กซ์ ไป สี่ เอ็กซ์ ไป สิบ เอ็กซ์ เนี่ยดูดิ แล้วก็เราสามารถที่จะหมุนวงแหวนในการซูมแบบนี้ได้นะครับ นี่เข้าออกเข้าออกนะ คือมัน smooth มากนะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นไหลนะครับในการต่อของช่วงเลนส์แต่ละตัวนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ
ทุกคนอยู่ในงานพี่นัทอยู่ในงานพี่
อันนี้ลองดูแสงกลางคืนนะครับเนี่ย นี่คือมือถือตัวนี้นะครับ ภาพมันใสนิ่งใสกริบไปนะ คือให้เห็นว่ามันใสมากนะเวลาที่เราถ่ายกลางคืนแบบนี้นะ เนี่ย แล้วนี่คือโหมดนะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับลองไปที่โหมด Y นะครับปุ๊บนี่ไปที่ระยะเลนส์ Y นะครับนี่ลองดูนะ แสงคือแทบไม่ drop ไปนะเนี่ยเออ ก็ บอกตามตรงว่า Pura แปดสิบ Pro รุ่นนี้ออกมาใหม่นี่เป็นอะไรที่แบบ กล้องนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับยอมยอมจริงๆนะ นี่ขนาดตัว Pro นะครับแล้วถ้าเป็นตัว Ultra นี่ไม่อยากพูดถึงนะ คือสลับ switching เลนได้ด้วยนะเออแต่อันนี้แค่ Pro นี่ก็บอกเลยว่ากินขาดแล้วครับ ต้องบอกตามตรงว่าพี่เล้งเองไม่ได้มาทรงวาดแบบโหนานมากนะครับตอนนั้นเคยมาถ่ายแบบเป็นแฟชั่นแฟชั่นเซ็ตเล็กๆนะครับก็น่าจะเกือบเกือบสิบปีนะแล้วก็ไม่ได้มาเลยครับตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบมีทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศเนี่ย มาเที่ยวเยอะมากนะครับแล้วก็ร้านรวงต่างๆเนี่ยแต่ ตกแต่งได้สวยงามมากนะเออ อันนี้แบบเปิดโลกเลยนะครับนี่บอกเลยว่า แปลกตาไปเลยนะ แต่แล้วก็ที่สำคัญคือรถติดแน่นอนครับแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็ชื่อร้านโรงกลั่นเนื้อนะร้านเก๋ๆเยอะมากครับบอกเลยความ distortion จากการใช้เลนส์ wide นะครับนี่เป็นไงครับรับได้ไหมรับได้อยู่นะ อ่าอย่างตอนนี้เนี่ยพี่เล้งก็ยืนห่างหน้าร้านนะครับ แค่ น่าจะสองเมตรเองนะครับ ดูดิเนี่ยเก็บได้ขนาดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับเป็น W ปุ๊บเนี่ยเป็น Y นะเห็นไหมว่า คือมันกว้างมากนะครับลำพังแค่โหมด หนึ่ง เอ็กซ์ ก็กว้างอยู่แล้วนะครับพอปรับเป็น W เนี่ยยิ่งกว้างขึ้นไปอีกแบบโดยที่ไม่ต้องขยับตัวนะครับ ทุกคนดูนี่นะดูแฉกนะครับ นี่คือเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ มาแต่ดูแฉกมันนะครับ โอ้โหแฉกสุดยอด W เนี่ยอ่ะโอเค ก็อาจจะแฉกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เออการเก็บ Dynamic Range เนี่ยอ่ายังไม่ดีเท่ากับตัว หนึ่ง เอ็กซ์ นะ แต่เนี่ยเราดู หนึ่ง เอ็กซ์ นะปุ๊บนี่เห็นป่ะ คือการเก็บ Dynamic Range เนี่ยมันแบบโอ้โหมันสุดยอดมากจริงนะ นี่ สอง เอ็กซ์ ปุ๊บอ่า สี่ เอ็กซ์ โอ้โหครับคือโดยรวมในการเก็บ Dynamic Range นี่มันดีมากเลยนะครับเนี่ยครับดูนะดู Dynamic Range นะครับนี่โอ้โห อลังการมากครับ Dynamic Range ยังไงก็ไม่มี over ดูดิเนี่ย ปึ๊บอ่าเป็น W นะครับนี่ โอ้โหสวยงามมากนะครับปึ๊บนี่ เห็นไปดูดิ คือการเลื่อนระยะของเลนส์ก็ smooth มากนะครับดูดิ แล้วไวตามมือนะครับ อ่าพี่เล้งจะถ่ายนี่นะครับถ่ายตัว ป้ายชื่อป้ายด้านในนะอ่ะพี่เล้งจะซูมเข้าไปนะครับ นี่ซูมเข้าไปครับนี่เนี่ย ดูดิ อ่ะโฟกัสหน่อย อ่ะช่วยเป็นจิ้มโฟกัสเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเห็นป่ะ เออ นี่ นะครับ โอ้โห อ่าอันนี้พี่เล้งก็ลองมาใช้โหมด Pro ดูนะครับก็ลองปรับ speed ต่ำๆดูนะเนี่ย speed ต่ำเลยนะสักอ่า ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ อ่ะ ศูนย์จุดหก วินาทีนะครับแล้วก็ลองดูซิว่าเวลาคนเดินมาแล้วถ่ายเนี่ย ภาพจะเป็นยังไงนะปึ๊บ รอจังหวะคนเดินแป๊บนึงนะครับปึ๊บ
ตอนนี้พี่เล้งก็พาทุกคนมาอยู่ในจุดที่แสงค่อนข้างมืดนะครับ แต่ว่ายังมีมืดกว่านี้อีกนะ เอามืดในขั้นต้นไปก่อนนะ ซึ่งพี่เล้งก็ลองเปิดโหมด capture จอให้ดูแบบนี้นะ จะได้เห็นกันไปเลยว่าความสว่างความมืดเนี่ยแตกต่างมากแค่ไหนนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราใช้ที่โหมด Wide เนี่ย แสงเนี่ยค่อนข้างจะสว่างมากนะ ถึงแม้ว่าในจุดที่ยืนอยู่เนี่ยแสงค่อนข้างมืดนะ ส่วน หนึ่ง เอ็กซ์ เนี่ยรูรับแสงมันจะกว้างกว่าครับ เพราะฉะนั้นคือภาพจะใสสว่างกว่าแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของกล้อง Pura 80 Pro เนี่ยคือเน้นในการถ่ายแสงน้อยๆอย่างตอนกลางคืนโดยตรงเลยครับ
ระหว่างทางที่มาก็มีอาม่าทำบะจ่างนะครับนี่โอ้โหนะ อาม่าทำบะจ่างนะ เห็นแล้วคิดถึงอาม่าตัวเองเลยนะครับนี่ซึ่งทุกวันนี้ที่บ้านผมก็ยังทำบะจ่างอยู่นะ
ทีนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะมืดมากนะครับ ก็คือแสงน้อยนะ ซึ่งต้องบอกว่า Huawei เนี่ยจัดกิจกรรมรอบนี้ขึ้นมาเพื่อต้องการให้ทุกคนนะครับมาทดสอบความสามารถของกล้อง Huawei Pura 80 Pro ตัวนี้ในสภาวะแสงน้อยแบบนี้เลยครับ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการถ่ายทอดสีสันต่างๆเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ คือถ้าใครได้ไปงาน Awakening Song Wat เนี่ยจะเห็นว่าแต่ละจุดของงานศิลปะที่จัดแสดงผลงานเนี่ยมันค่อนข้างแสงน้อยมากๆครับ ทีนี้มาดูห้องนี้ครับนี่ห้องตีจูเอียะครับเนี่ย คือมันมืดมากนะครับ แต่ว่าแสงเนี่ยมันสวยมากๆนะครับ คืองานศิลปะเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้การเก็บแสงจากกล้องตัวนี้เฮ้ย มันสวยจริงๆ ส่วนคลิปศาลเจ้านี้นะครับ พี่เล้งก็ถ่ายเป็น สอง แบบนะ แบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูความแตกต่างกันนะครับ ทั้งในแง่ของสีสันแล้วก็ความคมชัดนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนอาณาจักรอีกฝั่งหนึ่งนะครับของทรงวาดนะครับวันนี้นะนี่ สุดยอดเลยครับ บอกเลยว่าเป็นงานที่จัดได้อลังการมากนะ Awakening Song Wat นะครับ โอ้โหคนเยอะมากครับวันนี้เป็นวันแรกนะวันที่แปดสิงหาคมนะครับเป็นวันแรกที่จัดงานวันนี้นะครับเออถ้าใครมีโอกาสก็ลองมานะวัยรุ่นนะอยากให้รู้สึกว่า มันเป็นงานที่น่าสนใจนะครับวัยรุ่นชอบแน่ๆนะ ดูความมืดนะครับนี่ดูความมืดนะนี่นี่ มืดแบบมืดมากนะครับนี่มืดมากนะครับ
ทีนี้จะเห็นว่าซอยนี้มืดมากๆนะครับ แต่ว่าเรายังเห็น detail ต่างๆจากในภาพนะครับ คือต้องบอกว่าในการที่ Huawei Pura 80 Pro ตัวนี้เนี่ยใช้เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นการรับแสงแบบ RYYB ก็เลยทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยสามารถรับแสงได้มากขึ้น โดยเฉพาะในสภาวะแสงน้อยแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้พี่เล้งก็ลองเอากล้อง สอง ตัวมาเทียบง่ายๆนะครับ ก็คือตัว Pura 80 Pro นะ กับตัวกล้องใหญ่นะ ตัว เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Pura 80 Pro เนี่ยมัน smooth มากนะครับ คือกันสั่นของมันดีมากนะ ต้องบอกว่าพี่เล้งเนี่ยไม่ได้ใช้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งมือถือ Pura 80 Pro แล้วก็ตัวกล้องใหญ่นะ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นะครับ แต่ว่าตัว Pura 80 Pro เนี่ยมีกันสั่นที่โหดมากจริงๆนะครับคือต้องยอมรับนะครับว่าการใช้ขาตั้งกล้องหรือว่าการใช้พวก gimbal กันสั่นต่างๆเนี่ยมันช่วยให้ภาพมันนิ่งมากๆจริงๆครับ แต่ลองคิดดูดิว่าถ้าเกิดเราถ่ายคลิปวิดีโอโดยที่ไม่ต้องใช้ gimbal เลยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกขนาดไหน ซึ่ง Pura 80 Pro ก็ตอบโจทย์ตรงนี้เลยครับ
ลองดูนะว่าภาพมันแตกต่างกันแค่ไหนนะเออ ที่ถ่ายนี่คือไม่ใช่งานศิลปะนะครับแต่ทุกคนกำลัง ทดสอบโหมดพวกโหมด slow motion โหมดอะไรต่างๆของกล้องนะครับ เดี๋ยวคนจะนึกว่าอันนี้เป็นงานศิลปะนะครับ ทีนี้อยากให้ดูนี่ครับความน่าสนใจนะอ่าอันนี้ก็โหมด wide นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ ดูดิ ดูความละมุนละม่อมมันนะคือเปลี่ยนระยะแบบ มันดูไม่สะดุดน่าเกลียดอ่ะมันดูแบบ smooth มากเลยนะ เนี่ยถอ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 ย
ถ่ายจนทุกคนลืมทางว่าถ่าย
ทีนี้มาดูโหมด Slow Motion ในตัว Pura 80 Pro กันนะครับ ซึ่งเราสามารถดึง Slow Motion ได้ถึง สามสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น สามสิบสอง เอ็กซ์ เนี่ย ทาง เอ ไอ เนี่ยจะประมวลผลจับวัตถุตรงหน้าเองนะครับ ว่ามันจะเลือกจับภาพช่วงจังหวะไหนนะ อันนี้ก็อาจจะเดาอารมณ์มันยากสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ลองฝึกเล่นดูนะครับ มันทำให้วิดีโอของเรานะครับ มันดูน่าสนใจมากขึ้นจริงๆนะ แล้วก็ในบางสถานการณ์ที่ต้องการถ่ายภาพรัวๆเนี่ยเราก็แค่กดค้างครับ มันก็จะทำการถ่ายรูปรัวให้เราเอง เพื่อเราสามารถที่จะมาเลือกได้ภายหลังนั่นเองครับ ก็ทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ
ชื่ออ้นนะครับจาก ไอโฟนดรอย ดอท เน็ต นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ่ายกลางคืนเนี่ยเก็บแสงเก็บสีได้ดีมากเลย แล้วก็ในระยะต่างๆเนี่ยก็สามารถซูมเนี่ยก็ยังสีดีอยู่ แล้วก็ภาพเนี่ยมีความคมชัด คิดว่าถ้าเหมาะถ่ายกลางคืนเนี่ยเหมาะมากครับ ให้ห้าเลยหกเลย ให้เกินเลย
เกมครับจากครูแซบครับ วันนี้ Huawei พามาถ่ายรูปเล่นที่ทรงวาดตัว แปดสิบ Pro นี่เหลือเฟือแล้วไม่ต้อง Ultra สบาย เก็บได้หมด ตัวนี้นี่บอกเลย ถ้าใครเป็นตากล้องอ่ะ เอาไปใช้งานแบบแก้ขัดสบาย ห้าเองเหรอ ขอสักสิบได้ปะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโซบีนะคะ จากเพจท่องเที่ยวพาไป .com ค่ะ ก็วันนี้มาเวิร์กช็อปลองใช้ Huawei Pura 80 Pro เอาจริงๆหลักๆอ่ะด้วยความที่เป็นแบบบล็อกเกอร์ท่องเที่ยวจะใช้กล้องใหญ่เป็นหลัก แต่ตอนนี้เหมือนแบบวันไหนที่ไม่ได้ใช้กล้องใหญ่ mirrorless ใช่ป่ะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ จริงๆแบบคุณภาพได้เลย ใช้แทนกันได้ให้ห้าค่ะ
สวัสดีครับ แมปนะครับจาก ไอโฟนดรอย ดอท เน็ต ครับ วันนี้ก็ลองมาลองใช้ Huawei Pura 80 Pro นะครับ ก็ถ่ายแสงถ่ายอะไรดีมากเลย เพราะว่าตัวตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างเก็บสีได้คมชัดนะครับ คือสีมันไม่ฟุ้ง แล้วก็ถ่ายออกมาคมชัดเลย เหมือนตาเห็นเลย อันนี้ชอบมากๆเลย เทพมาก อันนี้สำหรับถ่ายกลางคืนเนี่ยโดดเด่นมากเลย แล้วก็ทำงานรวดเร็วสีสันออกมาคมชัด ให้ ห้า เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนัทพนักเกียรติเรือนนะครับ เป็นแอดมิน Facebook Community Thailand นะครับ จากที่ได้ใช้ตัว Pura 80 Pro แล้วนะครับ ความรู้สึกครั้งแรกคือภาพมีมิติมากขึ้นด้วยความที่มันเป็นเซ็นเซอร์ หนึ่ง นิ้วนะครับ ต่างจากตัว เจ็ดสิบ Ultra พอประมาณตรงที่ว่าอ่ามันมีตัวที่เป็นกันสั่นที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการซูมที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม รวมถึงการใช้งานต่างๆเนี่ยไหลลื่นมากกว่าปกติ รวมถึงตอนนี้ในแอป Gallery อ่ะมีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้อย่างมากมาย ลองสรรหาดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่ามันมีมิติแค่ไหน ห้าจุดห้า
สวัสดีครับผม ผมต๊อบครับ จากช่องโลกไอทีวันนี้นะครับผม วันนี้ก็ได้มาร่วมทริปเอ่อเป็น photo trip ของ Huawei Pura 80 Pro นะครับ ร่วมกับพี่ๆสื่อจากหลายช่องทางทั้งช่อง ไอ ที ทั้งช่องเพจตากล้องนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างประทับใจมาก วันนี้เรามาถ่ายรูปเป็น Night Street Photography กันที่ถนนทรงวาดนะครับ เพื่อโชว์ประสิทธิภาพของระบบกล้องของ Pura 80 Pro ว่า ถ่ายในที่แสงน้อยถ่ายกลางคืนออกมาเนี่ยออกมาเป๊ะออกมาปังออกมาสว่างมากนะครับ โดยเฉพาะตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวใหม่เนี่ยก็ถ่ายออกมาได้มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับเลนส์หลักเลย สวยงามมากๆครับผม กับ Pura 80 Pro ก็ต้อง ห้า คะแนนเต็มอยู่แล้วครับผม
ชื่ออิงนะครับ มาจาก Tech Hangout ครับ ก็ความรู้สึกของ Pura 80 Pro นะครับ ที่ใช้มาก็ก้าวกระโดดเหมือนกัน การถ่ายกลางคืนอะไรพวกเนี้ย tele ที่ใส่มาเนี่ยเมื่อกี้ลองถ่ายก็คือแบบท้องฟ้าเก็บเมื่อกี้มีฟ้าแลบด้วย ก็ได้มาเหมือนกัน เก็บกลางคืนโอเค แล้วก็เรื่องของการปรับ F ปรับ F ได้นี่มันแบบทำอะไรได้หลายอย่างมาก โดยรวมเนี่ยโอเคมากเลย ตอนนี้ขออั้นไว้สักแบบ สี่จุดห้า ก่อน เพราะเรายังมี Ultra อยู่อีก Ultra มันก็จะสุดไปอีก
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะ มาจากทัชฟอนวิวค่ะ วันนี้ก็มา on tour ของ Huawei ค่ะ กล้องดีมาก ถ้าถามถึงเรื่องให้คะแนนเหรอคะ ไม่อยากให้แต่อยากยึดของเลย อยากได้กล้อง อยากได้มือถือเครื่องนี้มันดีจริงๆค่ะ
แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ ก็ ทำได้ค่อนข้างน่าประทับใจมาก ๆ คือการถ่ายภาพในที่แสงน้อย เวลาที่เราใช้พวก Night Mode อะไรแบบนี้เราสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้สว่างได้ แล้วก็สามารถที่จะใช้โหมด Long Exposure มาเล่นในการแบบลากเส้นไฟทำให้ภาพมันดูมีความพริ้วไหวทำให้แบบภาพกลางคืนที่มันดูแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้นได้ ก็ดีใจมากๆวันนี้ที่ได้มานะให้เต็มห้าเลยดีมากๆครับ
ครับผมเมย์จากเพจแฟดไฟนะครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Huawei Pura 80 Pro นะครับ วันนี้ได้เอามาใช้ถ่ายกลางคืนนะครับ ที่ถนนทรงวาดนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องกล้องอยู่แล้วนะครับว่า Huawei เนี่ยเป็น king อยู่แล้วนะครับ วันนี้ได้ใช้ตัว Pro ที่ยังไม่ใช่ Ultra ครับเป็นตัว Pro ตัว Pro ที่ถ่ายกลางคืนออกมาได้แบบว่าสีสันจัดจ้านมากๆ dynamic ของภาพที่ได้มาเนี่ยสวยมากๆนะครับ ใครที่อยากสัมผัสนะครับ ลองใช้ดูครับว่ามันแตกต่างจากสมาร์ทโฟนที่คุณถืออยู่ในมือตอนนี้แน่นอนครับ ผมให้ห้าคะแนนเต็มเลยครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับ จาก papaya top com ก็ใช้ พี แปดสิบ Pro ถ่ายงาน Awakening นะครับ ก็เขาเด่นในเรื่องของสีสันถ่ายรูปดีมากนะพันภาพนิ่งนะก็ดีแล้วก็มีโหมดแบบเป็น art art เนี่ยค่อนข้างเยอะ คือจะเหมาะกับถ่ายประมาณนี้แหละ ถ่ายกลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้ แต่ถ่ายคนอาจจะยังไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะคนเยอะมาก ถือว่าดีครับ ซื้อมาถ่ายรูปได้ สี่จุดห้า ได้ไหม
ทีนี้ก็มาสรุปความรู้สึกของพี่เล้งนะครับหลังจากที่ได้ลองจับใช้งานตัว Pura 80 Pro นะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่เล้งเองเนี่ยเป็นสาวก Huawei นะครับเพราะพี่เล้งเองเนี่ยก็ชอบในเรื่องของกล้องของ Huawei อยู่แล้วนะครับและพอได้มาใช้ตัว Huawei Pura 80 Pro ตัวนี้รู้สึกว่ามันก้าวกระโดดมาเยอะมากนะครับจากรุ่นก่อนหน้านะเพราะพี่เล้งเองก็ได้ติดตามตัว Pura เจ็ดสิบ Pro เหมือนกันนะก็เท่าที่ดูเนี่ยมันก้าวกระโดดมาเยอะเหมือนกันนะครับด้วยความที่มันใช้เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้วนะแล้วก็เป็นการใช้เซ็นเซอร์แบบ RYYB นะครับทำให้มันรับแสงได้ดียิ่งขึ้นในที่แสงน้อยนะครับการตอบสนองในการใช้งานเนี่ยพี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ touch ไวมากนะครับพอกดปั๊บเนี่ยมันถ่ายให้ทันทีนะก็ไม่ต้องคิดนานนะจากรุ่นเก่าๆที่เคยใช้งานมันเนี่ยมันจะมีการ delay บ้างบางจังหวะนะแต่ว่าอันเนี้ยบอกเลยว่ามันกดแล้วสนุกมากครับคือมันกดปุ๊บถ่ายปั๊บกดปุ๊บถ่ายปั๊บเงี้ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองไวมากครับทำให้พี่รู้สึกว่ามันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ถ่ายภาพแล้วสนุกมากจริงๆครับ ทีนี้พี่เล้งอยากให้ดูโหมด macro ครับ อันนี้บอกเลยว่ามันเด็ดมากจริงๆครับ คือถ้าเกิดต้องการใช้โหมด super macro เนี่ย ให้เราไปที่ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เอากล้องไปจ่อใกล้นะ มันจะขึ้นรูปดอกไม้ขึ้นมาแบบนี้ครับ ซึ่งเราสามารถถ่าย macro ได้ทุกระยะเลยนะครับ คือบอกเลยว่าโหดมากเลยนะ ทั้งเลนส์มุมกว้างเลนส์วายนะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ หรือว่า สิบ เอ็กซ์ เนี่ย มันสามารถถ่าย macro ได้หมดเลยอะ่ะ แล้วดูนะครับว่าแต่ละระยะเนี่ยมันได้ภาพเป็นยังไงบ้างลองดูนะครับ ซึ่งระยะ สิบ เอ็กซ์ เนี่ย อีกนิดนึงก็จะเป็นแบบกล้อง microscope แล้วนะครับ คล้ายๆกล้องจุลทรรศน์แล้วอ่ะ คือมันถ่ายได้ใกล้จนแบบ เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ และยังสามารถถ่าย macro ในระยะไกล สิบ เอ็กซ์ ได้อีกด้วยนะครับ ก็คือเรากดไปที่ สิบ เอ็กซ์ นะ มันก็คือระยะ สองร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ก็สามารถที่จะถ่าย macro ได้ครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้เลนส์ tele ถ่ายนะครับ ภาพมันจะเกิดการสั่นได้ง่ายมาก แต่ด้วยการสั่นในตัวของ Pura 80 Pro เนี่ย บอกเลยว่าเอาอยู่จริงๆครับ สามารถถ่าย macro ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องภาพสั่นเลยครับ ก็ทำให้เราถ่ายภาพได้สนุกยิ่งขึ้นเลยครับ ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับสำหรับตัว Pura 80 Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือการถ่ายภาพในที่แสงน้อย และก็โหมด super macro นี่แหละครับ และในส่วนของการใช้โหมดลบคนด้วย เอ ไอ เนี่ย เพื่อนๆก็ลองดูภาพประกอบนี้นะครับ พี่เล้งก็ตกใจมากๆนะ ก็ไม่คิดว่า Huawei เนี่ยมันจะทำได้ขนาดนี้นะ จากคนเต็มเยาวราชนะ กลายเป็นถนนโล่งๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ มือถือรุ่นนี้เนี่ยถ่ายภาพสนุกมากครับ โดยรวมพี่เล้งค่อนข้างประทับใจมากครับ พี่เล้งให้ไปเลย ห้า คะแนนเต็มครับ และใครที่ดูจบแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อพี่เล้งนะครับ พี่เล้งก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจับหรือว่าลองไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ แล้วค่อยมาบอกพี่เล้งนะครับว่าที่พี่เล้งพูดไปเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงครับ พี่เล้งก็ต้องขอขอบคุณ Huawei นะครับสำหรับกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ ส่วนใครที่ดูรีวิวจบแล้ว หรือว่าได้สัมผัสของจริงมาแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่เล้งด้วยนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ